ทักทายสำบายดีพี่น้อง ช่วงเวลาตอนบ่ายจ้า ทักทายสำบายดีจ้า สาวสว่างสิไปย่างออกกำลังกายได้บาทนี่ ในซอยเก่าซอยเดิมจ้า ไปพี่น้องไป คุณยายเรานอนพักอยู่แล้วเมื่อย สันตูนเนาะ โอ้ย คุณยายนอนพักอยู่เมื่อย คุณยายก็ได้ หลังฟอกไต จุเที่ยว จุเที่ยวกะบ่อน จุเที่ยวกะบ่เมื่อยเด้พี่น้อง รถเมื่อยบัดนี้ เที่ยวนี้รถเมื่อย เที่ยวก่อนก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าอั่น แน่นกลางหลังจุก สวัสดีจ้า <laughs> เที่ยวก่อนก็เมื่อยอยู่ จุกแน่นนั่นกลางหลัง บัดมามื้อนี้ผัดบ่ บ่ทรงแน่นปานใด กลางหลัง เมื่อย เป็นหายใจบ่อิ่ม เป็นเมื่อยเมื่อยนี่ล่ะ นอนพักอยู่ จั่งสิไปอาบน้ำให้เลา สาวสว่างก็อยาก อั่น พา พาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงก็เป็นหมากแล้ว มันต้นดกก็ดกพี่น้อง ต้น ต้นนั้นบ่ดกก็บ่ดก มีแต่ดอก ต้นเก่าต้นแก่ อยู่เรือนสาวสว่างเพิ่นก็ เพิ่นก็ตัดถิ้มแล้ว มัน มันหลายปี สาวสว่างก็สิได้ไปแจ้ง อั่น แจ้งภาษี เทศบาลเพิ่นแจ้งมาให้ อั่น เรื่องภาษี ภาษีครัวเรือน ภาษีครัวเรือนแหม เพิ่นนั่น เพิ่นมี อั่น เจ้าหน้าที่มาสำรวจแต่ปีหกสองหกสามพู้น เพิ่นเลยมีเอกสารมาให้สาวสว่าง อยู่ดีมีแรง เพิ่นว่าภายในสิบห้ามื้อให้เอา อั่น เอาอันนั้นไปแจ้ง ถ่าย อั่น โฉนดกับ อั่น ทะเบียนบ้าน สิได้ไปแจ้ง สิได้ไปแจ้งเพิ่นอยู่ รถก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มื้อนี้มันอันนั้น มื้อนี้ อั่น วันอาทิตย์ เด็กน้อยก็ อั่น เด็กน้อยพันเปิดโรงเรียนอยู่ มื้ออื่น มื้อ มื้ออื่นพู้นล่ะ หือ มีแมวเหมียวตัวหนึ่ง <laughs> แมวเหมียวคนเพื่อนบ้านนี่บ่ หรือแมวเหมียวโรงเรียน ใส่บักกะลิงคอแล่นเข้าไปแล้ว เงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยาก อั่น มาพูดมาจากับพี่น้องเรานี่ล่ะ ก็คลายเหงาแหน่ บ่เหงาปานใด ได้พูดได้คุยกะ อยู่แต่ในเรือนหลายการ ก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเดะพี่น้อง บ่ได้ย่างออกไปไส ย่างมาจั่งซี้ก็พอได้พูดได้จากับพี่กับน้องเราเรื่องนั้นเรื่องนี้ เบิ่งภาพ ภาพบรรยากาศ ฝั่งทางนี้ก็เป็น อั่น เป็นโรงเรียน เด็กน้อยเขาเจ้ากำลังซ้อม มีกิจกรรม อืม ตั้งแต่กี้ก็เป็นถนนขี้หินแห่แหล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ซอยถนน อั่น ลูกเสือบำรุง บำรุงสี่ <laughs> สมัยแต่กี้ก็เป็นโรงเรียนสว่างศึกษาเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่กี้เป็นโรงเรียนสว่างศึกษาเดะ เขาเพิ่งมา อั่น มาก่อตั้ง หว่าง พ.ศ. ใดเนาะ พ.ศ. สี่สิบแปดบ่ ดอกไม้เฟื่องฟ้าก็งามงามอยู่เกาะกลางพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่หั้นน่ะ ดอกไม้เฟื่องฟ้าอยู่เกาะกลาง เด็กน้อยนักเรียนท่ารถ กลุ่มสีแดง สีชมพูช้ำช้ำ อำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน รถบัส รถสายทาง รถแบบ รถอุบล รถสหมิตรมาแล้ว เด็กน้อยเด็กน้อยสิเมื่อบ้านแล้วพุ่น เอามาจอดรับเด็กน้อยเลย เด็กน้อยกำลังขึ้นรถเมื่อบ้าน <laughs> บ้านเขาอยู่บ่ไกลนี่ วัง เซา วังยี่สิบกิโลนี่ละประมาณนี้ คนกับผู้ผ่านเด้อพี่น้อง แบบนี้ มีร้านค้าร้านขายน้ำ ร้านน้ำ เด็กน้อยก็มาซื้อน้ำกิน ไปแล้วรถบัสไปแล้วพี่น้อง <laughs> รถบัสสามิตรไปแล้วเด็กน้อย เด็กน้อยไปแล้วอุ้ยงามดอกไม้พี่น้องไปมาไปงานชมเบิ่งดอกไม้อุ้ย สาวสว่างดอกงามมันแดงมันแดงงามแม่พี่น้อง ข้ามมาพี่ ข้ามมาพี่เขาข้ามมาพี่ นี่อันนี้พุ่มหนึ่งพี่น้องอันนี้พุ่มหนึ่ง นี่พุ่มหนึ่งนี่อุ้ยงามงามงาม งามนะพี่น้องเนาะ ป๊าดโถ พุ่น เกาะกลางดอกไม้เพิ่นงามเด้อพุ่นน่ะ ถนนหลายเลนพี่น้องถนนหลายเลนเด้อพุ่น มาย่างมาพี่ย่างมาพี่ โอ้ยสาวสว่างก็จะเป็นอึดอันอึดอันพาเลาะเนาะเพิ่นสิว่าล่ะ ย่างฮอดอยู่เกาะกลาง คนบ่หลายมื้อนี้เด็กน้อยนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนเขาเจ้าบ่นี่ ป๊าดพุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งพุ่มดอกไม้ คือลืออยู่ งามเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ป๊าดโถ แดงงามงามพี่น้อง งามเนาะ พุ่นน่ะ หาทายเอาหาทายเอาอยู่เกาะกลางเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันสวยงามเด้ มันถือ มันสีสดใส มันสีสดใสพี่น้องพุ่นน่ะ สุลืออยู่ อำเภอสว่างแดนดินล่ะนี่พี่น้องเอ้ย มาชมดอกไม้เด้อ ชมดอกไม้เกาะกลางกับสาวสว่างรถก็แฮ่งแล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้องมามาเบิ่งมาเบิ่งต้นนั่นก็คือกันนั่นต้นนั้นคือกันนะสีคือกันนะ ก็ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปสองพุ่มนี่ล่ะมันมีหลายพุ่มอยู่ สีสีคือกัน สลับ สลับชมพู สลับชมพูแน่สลับอันแดงแน่พี่น้องเล็กน้อยมีกิจกรรมก็ได้มีเสียงเพลงเลาะเนาะพี่น้อง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้องเอ้ยประตูทางเข้าติดถนนใหญ่เฮาเนี่ยนี่ก็กำแพงกำแพงสีชมพูพุ่นนี้พี่น้องพุ่นกำแพงสีชมพูนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเติดเติดอยู่พี่น้องไปย่างย่างย่าง <laughs> หาย่างหาย่างเลาะนำมื้อนี้พี่น้องเลาะอ้อมแอมซอยซอยบ้านสาวสว่างนี่แหละเนาะก็ได้ออกกำลังเนาะพี่น้องก็ได้คุยได้จากันเนาะพี่น้องเนาะดอกไม้อยู่เกาะกลางที่เราไปเฮาไปชมเมื่อกี้นี่นี่ก็แม่นน่ะที่เราไปชมเมื่อกี้สีแดงสดใสพี่น้องสีสีแดงสดใสนี่พี่น้องเอ้ยดอกไม้ไปย่างเขาเมื่อซอยเฮือนเฮาบัดนี้ย่างออกมาเบิ่งย่างออกมาเลาะเบิ่งถนนใหญ่แล้วเฮาก็เข้าเมื่อบ้านจ้ะบัดนี้ยายก็สิท่าอาบน้ำขาขากล้องการดึงดับดึงแดบอยู่เด้อพี่น้องเด้อเป็นสำเงินสำเงินอยู่เด้อภาพบรรยากาศ <laughs> ภาพบรรยากาศปากทางปากทางซอย ซอยขังเรียนเตรียมอุดมพี่น้องมื้อเด็กน้อยอั่นโรงเรียนก็ย่างบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเต็มหมดแล้วนี่โซนนี่โซนโซนทางซอยนี่เต็มอึ้งตึงเด็กน้อยจักจอดมอเตอร์ไซค์นักเรียนหลายเนาะพี่น้องเนาะมันหลายพันคนเด็กน้อยนักเรียนกำลังย่างมา ขากล้องก็ส่งสั่นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ เห็น <laughs> เดี๋ยวมีงบประมาณซื้ออั่นแบบกันกันสั่นกันสะเทือนกันพี่น้อง คอยปรับปรุงไปเนาะ คอยปรับปรุงกันไปนี่ละจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาสั่นละเนาะพี่น้อง สาวสว่างอั่นคนอีสานก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมสาวสว่างมื้อนี้กะสำบายดีจ้า